โอชาโนมิสึ
นั่งไปทางอากิฮาบาระไปทางโอชาโนมิสึ
วันนี้ก็คือต้องไปเจอพี่ที่ร้านนะทุก วันนี้ก็ เป็นวันแบบว่า ลุกลี้ลุกลนแบบรีบเพราะว่าเราสายนะทุกคน นี่ก็คือเรามีนัดไปกินข้าวกับพวกพี่ที่ร้านที่ทำงานด้วยกันนะทุกคน แล้วก็พอดีวันนี้ เราดันตื่นช้า พอดีเราตื่นช้าเราก็เลยต้องไปเลทนะทุกคน ตอนนี้ก็คือสิบโมงแล้ว แล้วเรากำลังแบบ รีบนะทุกคนเพื่อที่ จะต้องให้ไปถึงอย่างน้อยก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงกว่านะแล้วเจอกัน นี้ก็คือรอพี่อยู่ที่สาย เจ อาร์ อี เจ อิจิกายะนะทุกคน แล้วก็ รอ ไปดูหรือว่าไปเที่ยวกันนะทุกคน ตอนนี้ก็คือรอที่นี่ ตอนนี้ก็นั่งรอพี่อยู่ที่ร้าน New Day นะทุกคน เขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะ ก็เวลากินข้าวหรือว่าอะไรทานอาหารก็มาที่นี่ มานั่งรอคนที่ New Day บางที่เขาก็มีให้นั่งหรือว่าไม่มีให้นั่งแล้วแต่ที่นะทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกที่จะมีให้นั่งนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ต้องแบ่ง ตัวผมหน้ามา คือมันไม่เป็นทรงวันนี้รีบ รู้ตัวว่าตัวเองช้าเลยไม่ได้ทำผมเลยรีบ แล้วก็มาแบบเซอร์ๆอย่างนี้แหละทุกคน โอชาโนมิสึ
นั่งไปทางอากิฮาบาระไปทางโอชาโนมิสึ
แล้วเราจะไปไหนต่อ
เราจะไปเอกิ kameido Station โอชาโนมิสึอากิฮาบาระแล้วก็เรียวโกกุ เรียวโกกุแล้วก็ อะไร คินจิโจคินจิโจแล้ว kameido kameido แล้วก็ยีไรยีไรแล้วก็ชิงคอยวะเอกิบ้านพี่แจ๊คถ้าไปกินส้มตำที่ร้านนั้นก็ไปกินที่ชิงคอยวะเอกิบ้านพี่แจ๊คร้านที่รู้จัก แต่ว่าถ้าไปกินร้านจีมันก็ไม่ค่อยจะไอ้นี้คนมันเยอะ แต่ถ้าไปกินดินเนอร์ก็ต้องรอห้าโมงเย็น
อืม ก็เปิดมาร้านเราอย่างนี้
แต่ก็เปิดมาร้านเรานั่นแหละที่ไหนที่ไหนเขาก็เปิดมาร้านเราเหมือนกันแหละอันนี้ก็เหมือนกันพี่แจ๊คบอกถ้าถ้างั้นก็ไปกินร้านพี่ไก่ก็ได้ที่โคเอนจิอ่ะแต่ก็ไปกินเร็วแต่จาก kameido ไปร้านพี่ไก่สี่สิบห้านาทีนะนั่งสายนี้แหละนั่งสายนี้แหละ
อะไรนะป้าแมว
แมวน่ะเรื่องหลงนะขนาด
<laughs> ก็ไปเรื่อยๆ
เอกินี่ kameido นี่
บรรยากาศไทย
คนรอแม็กเยอะอ่ะ
ป้าแมวหิวไหม
ไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าหนูหิวเดี๋ยวเราไปหาแวะเซเว่นแฟมิลี่มาอะไรกันจะดีกว่าไหม
ก็ดีนะคะ
แบบยังคนมันเยอะเกินไงลูกทุกคนต่อแถวอะวันเสาร์วันอาทิตย์ไง
หิวหิว มีพันยา
เซเว่น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
ทำไมเขายืนตรงกลาง <laughs> กลางถนนเนี่ย
กลางไหน อ๋อ เดี๋ยวปกติวันอาทิตย์ก็ปิดถนนไงลูกมันเป็นโชว์เต็งใจมันเขาเรียกอะไรนะสายๆมันจะมีการแสดงนู่นนี่นั่นมีกิจกรรมอะไรเงี้ยหนูจะแวะเซเว่นไหมลูก
อ๋อ โอเวเซเว่นค่ะ
เนาะ
แล้วเราก็งงว่าก็ยืนอยู่กลางถนน
เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มีหรือเปล่าไม่รู้
ดูเงียบๆเนาะ
แต่เช้าอยู่ไงลูก ลูกค้าบางคนมันก็งี่เง่าขิมบอก
หนูเคยทำเซเว่นอยู่นะขนาดคนไทยด้วยกันยังพูดกันไม่รู้เรื่อง
ใช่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 
อืมพิซซ่ามั้ง ฮะฮะ หน้าตากวนตีนมากเลยน่าโดน
เดี๋ยวพามาสั่งหัวบัวใหญ่ มันกำลังผัดข้าว เจ๊ง รู้จักkameido ซอยห้าในนี้มันจะมีร้านจีนเยอะร้านขายผักร้านขายของถูก คนมาหากินเยอะ
เราเดินถูกไหมเนี่ยทำไมขี่จักรยาน
เสรีมันฟรีลูกมันเข้าไปในนี้จะมีร้านจีน ฝั่งนู้นก็เป็นที่ร้านของชำฝั่งนี้ร้านของชำสั่งเหมือนร้านง้อแต่ก่อนตอนสมัยเข้าซื้อซื้อซื้อสั่งเงาะว่ามันยุ่งยุ่งสมัยก่อน
อ๋อ
เหมือนถ้าถ้าในที่เขามาเนี่ย เขาเรียกอะไรวะ ที่รถไฟชมวิวอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
รถไฟลอยฟ้า
ถั่วถั่วสารพัดถั่ว
ถั่วสารพัดถั่ว
อืม อักอ้าถั่วถั่ว ถุงละหกร้อยอร่อยทุกอย่างเลยนะกรอบ
อย่างนั้น
ร้านเก่าร้านแก่
อืม อืม ถั่ว
อยากไปไหน
เออพอเขาอยากนอนเที่ยวไม่อยากไปไหนมันก็ ไม่รู้จะพาไปไหนอ่ะ
กลัวเปลืองตังค์
แกคิดยังไงแกอยากไปเที่ยว ไปได้อยู่ค่ะ
ไปไปไปแล้วก็ไปเลี้ยวเข้าทางนู้นก็เดินอ้อมไป
ถ้าไปทางนี้ก็ต้องเลี้ยวทางซ้ายใช่ไหม
ใช่ ถ้าไปทางนี้มันจะไปเข้าข้างหน้าเลย
แล้วไปทางนี้ก็จะใกล้กว่า
ใช่ แต่มันจะเห็นอะไรอะไรเนี่ย
ร้านไอศครีม
ร้านนี้เห็นสายคนต่อคิวหรู เหมือนเขาแจกฟรีเลยอะลูก
<laughs> น่าจะอร่อยเนาะ
น่ากินอ่ะ ถ้าไปอาซากุสะก็ต้องไปกินในนั่นลงไปกินชาเขียวมันจะมีชาเขียวอยู่หลังวัดอาซากุสะ
อืม
ไอศกรีมชาเขียวผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
ตรงนั้นน่าถ่ายรูปจังเลย <laughs> ไม่เคยเห็นตู้โทรศัพท์ที่มันใหญ่ไง
อ่า
ตรงนั้นน่ะน่าสนใจน่าถ่ายรูป
กลับก็ได้ หลงทางแต่เขาหลง เป็นเนไม่ได้หรอกเป็นเนฮาได้สองคนกับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบก็เหมือนกันไปไหนกับพี่เจี๊ยบพี่แม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยไม่ใช่ มันขับคล้ายกับคายไงมันจำไม่ได้ ทำไมรู้แล้วนู่นทางเข้าไปได้กินอยู่ทางนู้น
เอา สรุปเราต้องเลี้ยวซ้ายไหม
น่าจะเรื่องนี้แหละพี่ค่ะ
<laughs> ร้านแซนด์วิช แซนด์วิชเยอะ
หน้านั้นอะไรนะองุ่นอะไรนะมาคัดเหรอ
ฟู้ดเหรอ ผลไม้รวม
ไปงานแต่งงานอะไรเขาก็สีดำทั้งนั้นเลยคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้ถือ
อ๋อ บางทีเราคนไทยเห็นก็
ไม่หลงไม่ใช่
<laughs>
จริงๆก็เดินตรงถนนใหญ่ไปก็จะไปเข้าหน้าวัดพอดี
ก็ดีแล้วค่ะประสบการณ์ ก็ได้รู้ซอกซอยเพิ่มขึ้นว่าทางนี้ไปไหนได้
บ้านนี้น่ารักเนาะข้างบนเป็นที่อยู่อาศัยข้างล่างทำเป็นร้านเป็นอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
แล้วคนญี่ปุ่น
คนเขามีไอเดียเขามี อันนี้เขาก็จะ
โอ้คนมีไอเดียมีเงินคุณสมบัติเพียบพร้อมต่อให้บ้านอยู่ในรูก็ขายได้
ดัดแปลง อืม
บางที่เขาจะขายเดลิเวอรี่อย่างเดียว โอ้ยดูมะระที่
ระวังรถนะพ่อแม่ สวยก็เยอะ
อืม ดูมะระนั่นน่ะ ดกแต่เขาไม่รู้จะเก็บกิน
เขาก็ชอบปลูกหรือเปล่าแต่เขาไม่มีเวลากิน
แค่ปลูกเหมือนไม้ประดับเลยอะ
อ่า
บ้านเรานี่ไม่ได้ดอกลูกมัน <laughs> เด็กก็จะเก็บกิน
ขนาดมะม่วงแถวโคกเขาเรียกทานได้
ไป อุ้ยตอนนี้น้ำท่วม น้องสาวส่งมาให้ดูเมื่อเช้านาหมดเลย
น้ำท่วมนา
อืมไม่เหลืออะไรเลย
นี่เนาะ ประสบการณ์ไงประสบการณ์ อุ้ยตรงนั้นวิวตรงอุ้ยน่าถ่ายรูปจังเลยข้างใน
อ่ะก็วัดไงแต่มันก็เข้าประตูใหญ่ไงประตูใหญ่มันอยู่ข้างหน้านู้นไง
ห้ามเข้าเหรอตรงเนี้ย
ก็เข้าแต่ว่าหมายถึงว่าป้าแมวพาผิดเฉยๆ
<laughs> อ๋อ
ถ้าข้างหน้ามันจะเป็นประตูใหญ่เนี่ยมันประตูใหญ่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
จะเข้าประตูใหญ่ แมวต้องบอกด้วยนะตรงไหน
เออ
ไม่รู้จัก
สวย
แล้วแมวเหมือนไม่เคยเห็นอะไรที่มันเป็นแบบวิวก็ หัน
อืม
เห็นตรงนี้ก็เป็นเต่าแล้วอ่ะ
เยอะมาก เออเยอะเยอะเยอะ
ตอนนี้น่าถ่ายรูปมากเลย เนี่ยเขาก็มาถ่ายรูปตรงนี้
ใช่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  ถ้านุ้ยเดินตรงไปข้างหน้าขวามือตรงไปข้างหน้าขวามือ
เดินตรงไปข้างหน้าขวามือ
มันก็จะเป็น
ทางเข้า
ประตูใช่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 
ต้นไม้ต้น
เดินเร็วเดินช้าก็ไม่เป็นไรเพราะนุ้ยไปตัดต่อได้หมดใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะไม่ไม่วอรี่ไม่ซีเรียสถ้าเป็นแถวบ้านเราทับทิมนี่ไม่เหลือแล้วนะ
อ่าจะเหลือหรือคะ
เฮ้ยในวัดก็ไม่เว้นเหรอ
ไม่ค่ะ อย่าว่าแต่ในวัดเลย
แต่ว่ามันเป็นมงคลนะถ้าปลูกทับทิมใช่ไหมมันช่วยได้หลายอย่างเลยอะ
ใช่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  ถ้าบ้านไหนปลูกแล้วออกลูกออกหลานน่ะเขามีแต่อันนี้แหละเขา
ใช่ไหม
เนี่ยถ้าเป็นหน้านั้นลูกจะเต็มต้นนี้เลยเขียวอือเลยนะ
อันนี้คือต้นอะไรคะ
ลูกท้อหรือลูกบวยลูกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันมีชื่อของมันอยู่
อ่า แต่ลักษณะมันน่าจะเป็นลูกบ๊วยมากกว่านะต้นมัน
เออเป็นลูกเขียวๆอ่ะเต็มหมด
เขียนในอ่านไม่ออก
กลับไปให้
แล้วค่อยไปเอาออกทีหลัง
กลับไปให้สามีอ่านให้นะ
ถ่ายแล้วก็ไปให้เขาดูให้ มันเขียนชื่อต้นไม้มันน่าจะเป็นชนิดของมันหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่
วัดนี้สวยดีเนาะถ้าเป็นกลางคืนก็เปิดไฟตรงนี้น่าจะสวยนะคะตรงนั้นอะ
ใช่ค่ะ นุ้ยไม่ต้องกลางคืนหน้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวประมาณห้าโมงหกโมงเนี่ย
เนาะ เปิดไฟเลยเหรอ
yes โอ้ยสวยมาก โอ้ยนุ้ยทับทิม
ทับทิมใช่ไหม ทับทิม
นุ้ยมายืนกับต้นทับทิมแล้ว อุ้ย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 เอาเลยเขายื้อไหมยื้อไหมยื้อไหม
แล้วเรา จริงๆเราต้อง
นี่เห็นไหมนุ้ยเห็นสกายที่ชัดไหมอันนี้
สวยค่ะสวย
ชัดโคตรแล้วถ้ายืนขึ้นไปยืนบนสะพานนะ
ก็แมวร้อน
นุ้ย นุ้ยเอาเร็วลูก อันนี้เป็นวิดีโอแล้วลูกนะ
ครับระวังนะครับเดินลงได้ไหมครับ
ได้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 
ป้าแมวเดินลงได้ไหม
เราไปดูนู่นถ้ามันต้องมีคนไปให้อาหารกระตุ้นมันก็จะวิ่ง ดูดูดูเต็มหมดอุ้ยนุ้ยดูปลาดูนี่
นี่มันว่ายใช่ไหมใช่เต่าไหม
นี่นี่ป้าจะพาไปดูตรงที่มันใกล้ๆ
อืม เต่าจ้า
ตัวสีเหลืองสีทองมันไม่มาเลยอุ้ยนกนกนก
ฮะ
นกอยู่ข้างหลังนี่
อุ้ยสีนี้สวยมากเล
โอ้ยมันจะมีสีทองสวย
ย สวยมากเลยอุ้ยทองเหลืองอลามเลยอ่ะ เหมือนเรื่องแสงได้เลยอ่ะ
นี่มาทางนี้ด้วยลูกมา นี่มาทางนี้ด้วยดีกว่า ค่ะวันหลังชวนพ่อเข้ามาแล้วก็ชวนซากุระมานะลูกนะมันมาจะงอยคิดว่าเราจะมีอาหารมาให้มันไงลูก
ไหน อืม
เคยได้กินพวกขนมปังพวกอะไรอะไรเงี้ยด้วย
เราต้องซื้อมาจากข้างนอกเหรอ
นี่หนูมานี่นี่นี่ นุ้ยตัวเริ่มเลย
วิ
ขายไปฝากซากุระลูก
วิอ่ะ วิสวยมากเลยนะ
แม่มาไม่รู้กี่เที่ยวแต่ก็ตื่นเต้น
ตัวนี้อ่ะสีเหลืองแบบทองอลามมากเลยอ่ะตัวเนี้ย เนี่ยเจ้าตัวเนี้ย สีสวยมากเลยอ่ะ ใช่ไหมคะ คุณเต่า ตัวเล็กไปอยู่ตรงนู้นนะตัวเล็กอยู่ตัวเดียวเลยต้อยต้อย นี่นี่นี่ มันจะกินกันบ้างไหมเนี่ย ปลามันอยู่แต่ในนี้เขาไม่ให้จับเนาะ
ไม่
อืมว่ายมาอีกแล้ว สีทอง สวยจังเลยอันนู้นสีเงินสีเงินมาแล้ว สีเงินออกแดง
ถ้ามีคนโยนอะไรมันจะขึ้น
นี่เขาทำสวยจังเลยเนาะ
ในสวยกว่านี้อีกลูก
อ๋อ อืม ถ้าเปิดไฟตรงนี้ก็จะแสงสีสวยมาก บรรยากาศได้มาก
เรียนการศึกษา แต่ถ้าไม่ไปดูตรงนั้นก็จะมีคนให้อาหาร
เจ้านก สวยสวย วิวได้อยู่
ไม่ให้ป้าถ่ายตรงไหนให้ก็บอกนะคะ
ไฮ โจ อยู่ที่นี่เนาะ จะฮัลโหล ฮัลโหล ทอริซัง เหมือนคนบ้าคุยอยู่กับนก
ไม่บ้าหรอกลูก
โอ้ย นี่ก็ได้อยู่นะจ๊ะวิว สุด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 
น้องนุ้ย ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
ฮัลโหล ปลาผู้ชาย
อืมปลาแบบผู้ชาย
<laughs> ปลาขาว <laughs> มุกสิบบาท มุกห้าบาทสิบบาท
พาน้องมาเขียนจิ้งหรีด แนะนำอ่ะว่าอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือการไหว้ศาลเจ้าของเขาทุกปีเหรอ
ที่เขาทำไอ้เนี่ยโอมาสริไง
อืม
อืม
น่าจะเกี่ยวกับวัดนี้ละมั้งประวัติของวัดนี้แล้วก็พวก
ใช่ใช่ใช่
เทศกาลแต่ละปี
อืม
ก็จะมีการจัดเทศกาล เขียนภาษาญี่ปุ่นเหรอ
อืมอืม
เขียนภาษาไทยก็ได้อยู่มั้ง เขียนได้เขาเข้าใจหมดแหละ
อุ้ยคนเขียนภาษาไทยเยอะแยะเลย บอกให้ไปยังไง
นี่ เครื่องราง
ใช่ใช่
ฝั่งนู้นก็เป็นเครื่องราง
แต่ถ้า
เม็ด อืม ห้องอันนี้คือที่
ห้องที่เขาทำพิธีเด็กสามขวบห้าขวบอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ศาลเจ้าเขาปิด มีที่เข้าไปไหว้เข้าไปสักการะแต่เขาปิดเพราะมันเป็นโควิดไงเขาเปิดแค่ตรงนี้ก็กั้นแค่นั้นปกติถ้าเปิดเข้าไปเราไปนั่งกราบไหว้ได้มีเสียงเซียมซีมีอะไรอะไร
เฮโด ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัด kameido kameido ใช่ไหมเนาะว่าไม่ถูกแล้วแหละ
อืมคาเมโดะถ้าพูดเร็วๆมันก็จะเป็นคาเมโดะอิมันจะอยู่ในใจอะคาเมโดะ
คา คาเมโด คาเมคาเมโดอุ้ยคุณพ่อหล่อจังเลย
อ้อน
หืม
หล่อทั้งแม่หมดหลายใบเลยนะเนี่ย
ต้องต้องถ่ายให้คุ้มนะคะหมดหลายใบ
อืม
ตรงนั้นคืออะไรอะป้าแมวข้างในนั้นเข้าไปดูมันมีอะไรไหมหรือว่าเป็นแค่แบบ
ไหน ทางเดิน
เดินทั่วไปใช่ไหม
มั้งเพราะไม่เคยไปทางเดินที่มันจะทุลุหลายๆที่อ่ะที่ป้าแมวบอกมันจะมีข้อผิดข้อถูกอะไรอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นบริเวณมันจะมีแค่นี้
แล้วตอนนี้อากาศก็บอกเลยว่าฝนเริ่มจะมาแล้วนะทุกคน เด็กก็กำลังจะไปเล่นอะไรล้างมือเหรอ เนี่ยตรงนี้คือตั้งกล้องถ่ายเห็นหน้าศาลเจ้าใช่ไหม วิวได้อยู่ใช่ไหมต้องดูวิว <laughs> ต้องดู
ตั้งไหวไหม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 สองคนเนี่ยตั้งไหวไหม
โอเคตลก นี่นะทุกคนเดี๋ยวจะแนะนำค่ะตั้งกล้องพิเศษ <laughs> นี่นะทุกคน อันนี้เขาจะมีที่ขาตั้งกล้องด้วยนะ อันนี้จะเป็นของ iPad แล้วก็จะอันนี้จะเป็นโทรศัพท์นะทุกคน แล้วก็วิวมันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แต่ถ้าใครจะใช้ขาตั้งกล้องนี่ต้องดูด้วยนะว่าคนที่เข้ามาเขา อยู่ใน เลนกล้องเราหรือเปล่านะทุกคน คือโคตรหา นี่เห็นสกายทรี เหมือนจะอยู่ใกล้นะ ถ้าเดินประมาณจากนี่ไปก็ใช้เวลานานเนาะป้าแมวเนาะ
ตาไข่ขาว
<laughs> เหมือนมัน
อยากอยากให้ตา เดินไปมันต้องขาล่างเลย
<laughs> โอ้ยธงชาติญี่ปุ่นมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ยเหมือน โมกุลเลยอะเหมือนแบบว่า
รอรอรอ
เหมือนอะไรนะ เหมือนอันเนี้ยเหมือน โชกุนนะคะ เป็นเหมือนกษัตริย์ญี่ปุ่น <laughs> องค์จิ้ว หล่อได้ถ่ายรูป ไม่อยาก ไม่อยากให้คุณพ่อถ่ายรูป
ขี้ไงขี้โกงขี้โกง อ้อน
อันนี้เดินอยู่คนเดียวดิ
ตัวนี้สวยน่ารัก
ลูกเต้า
คาวาอี้นะ
<laughs> รีบนี้
เขาให้อาหารแมวเขาให้อาหารแมวหรืออาหารหมาวะ
ตรงข้างหลังนี่ก็เป็นทางออก หมาหมาทำไมมันดูตัวเล็กหรอ เลี้ยงเองนะเนี่ย เนี่ย
มันปิด
เขาปิด
เขาปิดแล้วก็มุด
นี่ไงป้าแมวเอาปิดนี่หว่า
เขาปิดแล้วก็มุดโอ้ยแต่มาไม่ใช่หน้าหนาวถ้าหน้าหนาวลูกก็ออกเขียวเต็มเลยลูกเบิ่มเลย
อืม นี่ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนี่
อืมเดี๋ยวก็จะออกลูกเต็ม
อืม
ไปเรื่อยๆทีนี้เดี๋ยวพี่แจ๊คก็จะออกมาประมาณบ่ายหนึ่งครึ่งก็มาเจอกันที่kameidoบ้านพี่แจ๊คมานี่สองป้าย
ถ้าป้าแมวลำหนูถ่ายไว้แล้วนะ <laughs> บรรยากาศมันได้แล้วอะ
อืมแต่วิวมันสวยจริงๆนุ้ยที่เนี่ย
ใช่ไหม
อืมไปเดินไป
ถ้าอากาศร้อนนี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็
วิอากาศร้อนมันก็สว่างจ้าก็สวยอีกอย่างหนึ่งแหละแต่เป็นถ้าเป็นหน้าหนาวดอกไม้มันเต็มมันก็สวยอีกแบบหนึ่งอีกแหละมันไม่มีคำว่าไม่สวยแล้วกลางคืนนะเดี๋ยวประมาณห้าโมงหกโมงไฟมันก็วิบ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 แล้วช่วงที่ใกล้ๆปีใหม่หรือเทศกาลมาสำคัญนะเขาจะประดับไฟเขาไม่ให้ให้อาหารมา <laughs> ไม่ให้อาหารสัตว์มั้งเคย search ดูตอนนั้นนัทบอกเขาไม่ให้อาหาร
เขาไม่ให้อาหาร
โอ้แต่วิวสวยมากเลยอะนุ้ย
ใช่ไหม
ใช่ไปไหนมันต้องถ่ายมีคนอื่นด้วยมันถึงจะเป็นธรรมชาติถ้ามีแต่เรามันเหมือนเราตั้งใจไง
นั่นแหละแบบเราเซตเราไม่ให้เขาเข้ากล้องใช่ไหม
<laughs>
ห้ามเข้าขอขอเว้นระยะแบบนึงหนูอยากได้แบบอย่างนี้เนาะว่าแม่เนาะสวยมากเลย
อืม อืม
อยู่นะ
มันจะเป็นธรรมชาติไงไม่ใช่กูมาให้เดินตามตะก้นไง
ช่าง ช่างช่างกล้องมืออาชีพ
<laughs> ไม่ไม่ไม่แล้วก็ให้ตะ
เราซื้อตัวมาไกลนะคะจากโคราช
ให้ ให้กูถ่ายตะก้นอยู่ได้เนาะมันก็สามารถวิ่งมาถ่ายข้างหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยเออถ่ายมาก็เห็นแต่หัวแดงรู
ว่าจะย้อมสีผมอยู่ป่ะแมว
เอาไปสีอะไรวะ
ย้อมเป็นสีดำสีน้ำเงินอุ้ยสวยจังเลยอะพี่
อืม
สวยมากเลยอะป้าแมว
อืม
แม่ถ่ายรูปให้อยู่น่ารักสวย
อืม อุ้ยวิวโคตรได้เลยอ่ะลุยลงไปยืนข้างล่างสิ
ระวังนะป้าแมวไปไหนกันต่อป้าแมวอันนี้เหมือนเคยมีรูปปั้นอะไรสักอย่างอยู่ในนี้แน่เลยเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเขายกออกอะดูจากฐานมันแล้วน่าจะมีรูปปั้นเคยวางที่เนี่ยเราไปเจอที่อื่นต่อ
มา
เราจะมานะ ทางเข้า
เราใส่ไปหน้าวัด
นี่นะ คุณพ่อกับลูกเดินตามตูดเรามาพ่อแม่
เราจะพาข้ามถนนไปถ่ายรูปไปรษณีย์เราจะได้เดินไปหาพี่แจ๊ค
เดินไปเหรอคะ
ไปตู้จดหมาย
ไปบ้านพี่แจ๊คใกล้ๆนี่เหรอ
เดี๋ยวพี่แจ๊คจะมารออยู่ที่นี่ไงไม่หนูอยากถ่ายตู้จดหมายนะไม่ใช่เหรอ
ระวังรถ ใช่แต่ว่าหนูนึกว่าจะเดินไปหาพี่แจ็คที่บ้าน
ก็เดินไปหาพี่แจ๊คที่คำที่คินจิโร่นี่แหละไอ้ที่ kameido นี่แหละเอกิไง
อ๋อพี่แจ็คออกมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว พี่แจ๊คกูกำลังอาบน้ำ
ไม่ใช่จองใช่ไหมต่อคิว
อืม
วันเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะบางคน สมมติไม่ได้ไปไหนป้าแมวก็อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
นอน ซักผ้านอน
นี่เป็นตู้สำหรับคนพิการ ถ้าเขียนป้ายนี้คือคนที่เขานั่งรถเข็นอะใหญ่มากเลยอะ <laughs>
น้อยน้อย
ฮะ
หา
ใหญ่มากเลยอะ เหมือนเรือพวกดำน้ำอะค่ะ
จะเป็นเซิร์ฟ
อุปกรณ์นี่น่าจะแพงเนาะพวกเนี้ย
อืมอืม
ต้องใช้แบบ คนชอบจริงๆอะถึงจะซื้อ
ไปเจอ อย่างนั้นก็ร้อยไปห้าร้อย
อุ้ยนี่มีชานมด้วย
ไป
น่าสนใจมากเลยอะป้าแมว
เราก็ตะโกนด่า
ทำไมด่า
ไม่เราไปยืนแอบถ่ายรูปไง
เราไม่ได้แอบนะเราถ่ายวิดีโอ <laughs> เรายืนให้เขาเห็น <laughs>